เอ้า
หนึ่งสามสิบห้าสนับสนุนวสี่สิบ เดินหน้าตามเอสโซยี่สิบหนึ่งสี่
สัจจาห้าสิบหนึ่งสี่ยี่ห้า
จากห้าสิบหนึ่งสี่วยี่สิบห้าสนับสนุน ยี่สิบหนึ่งสี่
สัจจาพยาบาลศูนย์สอง
พยาบาลศูนย์สอง
สองห้าหนึ่งเก้าสามสองสองห้าหนึ่งเก้าสามสอง
<laughs>
ประจาห้าสิบหนึ่งสี่วสิบ
ห้าสิบหนึ่งสี่วสิบที่เกิดวสิบสิบเอโยี่สิบหนึ่งแปด
จะเอาอะไร
มีมีตะพล
กันไกลกันไกล
อ้าวกันไกลเหรอ
เออได้กันไกล
กันไกลต้องตัดตรงขา
อ่ะ
หอหอ ไม่เป็นไม่เลยเนาะ
โทรศัพท์โทรศัพท์พี่
ขานี่เจ็บไหมพี่
โทรศัพท์ผมไม่ได้มา
เจ็บไหม
โทรศัพท์ผมไม่ได้มา
งอเข่าได้ไหม
ตัดออกเลยพี่
ตัดออกเลยเนาะ
ครับผม
แต่ว่ามันแสบนิดหน่อย
แสบนิดหน่อยไปดูโรงพยาบาลแล้วกัน
แขนยกได้ไหมยกได้ได้พี่ได้ปวดหลังไหม ปวดหลังไหมสะโพกปวดไหม ไม่ปวด
เจ็บคอไหม
พลพลดูตรงนี้ด้วย
ครับผมโอเค
คอคอเจ็บไหมอะไรเจ็บไหม
กระเป๋าใครวะ
โอ้ย
ล้มเองไม่สุด
มือ
ล้มเองค่ะล้ม ไหนพี่ขอดูโอ้เจ็บนิดนึงนะพี่
นิดนึงนิดนึงอดทนนิดนึง ยื่นมือออกไปเขาทำแผล
ไม่ต้องไปดูแผลหนูดิ
อ่ะยื่นมือให้เขาทำแผล
ปล่อยเลยน้ำเกลือน้ำเกลือไม่แสบไม่ไม่แสบ
ปล่อยเลยคนไข้ฝั่งคนไข้ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเย็น
โอเคเนาะไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเออ
นี่เดี๋ยวให้ให้พยาบาลไปเลยไหมให้พยาบาลทำแผลไหม
ปิดไปปิดไป
ไปก่อนใช่ไหม
จริงอันนี้หนังมันหลุดจริงต้องเอาผ้าก๊อซปิดไว้หน่อยเดี๋ยวเชื้อโรคเข้า
โอเคโอเค
ก็เจ็บแขนเจ็บขาอยู่
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวให้บอลเขาดูแลรถมอเตอร์ไซค์
จับจับจับข้อมือไว้
ได้ปะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุย
อันนี้คนคนคัน
โทษนะโทษนะขอจับจับตรงนี้ไว้ก่อนนะ
หลังมือหลังมือยังไงวะริวมึงเช็คหลังมือยัง
โทษนะ
เขาอยู่อยู่หน้าปั๊มปั๊มหน้าเขตอ่ะเธอ
โอเคโอเคไม่เป็นไร
เอาสามเอ็มก็ได้พี่เติมสามเอ็ม
เขาเขาเขาจะไปรับเธอไง
อันนี้
มันติดไม่อยู่หรอก
เออครับ
อ่ะ
เขามามาจากบ้านพี่เตี้ยเออพี่พี่เกตอ่ะแกไม่ไม่มาไงเขาก็เลยไปรับเขาเลยมาคันเดียว
ไปยัง เก็บทีเดียวนะ
เออเขาไม่เอาเอาตังค์ไปคืนแกเขายืมแกมาเมื่อวาน เธอ เธอเธออยู่นั่นน่ะ
เดินไหวไหมคิดว่าเดินไหวไหม
ไม่ไหวหรอกไม่ไหว
เอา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 พอละ
เธอเธอไปเธอกลับยังไงอ่ะ
เอ
ขอ stretcher หน่อย
บอร์ด
โอ้เอาไปเอามา
ศูนย์สอง
เตะ
เอามาได้ไหมน่ะ
เอาสไปเดอร์บอร์ดให้ผมหน่อย
เอาบอร์ดนอนไหม
เอาบอร์ดนอนพี่ป้า
เอาบอร์ดด้วย
บอร์ดนอน
โคนโคน
อยู่อยู่ปั๊มหน้าเขตอ่ะ
โคนเช็ดเช็ดตรงนี้เนี่ย
ตรงไหน
เออนั่นแหละให้พี่ให้พี่แกมามาส่งที่พี่นั่นน่ะพี่อยู่ห้องนั้นน่ะ
น้ำเกลืออยู่ไหนอ่ะ
เอ้าทั้งขวดเอ้า
นี่นี่นี่
ไว้อ่ะเมื่อกี้
เออตอนนี้เลยตอนนี้เลย
ฝาฝาปิดสายไม่ใช่เหรอเด้อ
เก่ง ก็มาถึงบ้านในกิงไงได้กิงขี่ออกมาก็เลย
ก็ไม่มาทำอะไรหมาเด็ก
เดี๋ยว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 อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
วน วนแปะ
ไอ้หัวแห้งเลยอ่ะ
หัวหัวหัวก็ได้ไหม
อุ้ยไม่ถึง
ไม่ปวดไม่ปวดไม่ถึงนิดหน่อย
ว่าไม่อยู่อ่ะ
ไม่ถึงด้วยแหละเช็ดเช็ดเออพันไปเลย เดี๋ยวญาติดำเนินการป่ะเดี๋ยวญาติแฟนพี่มาเอาใช่ไหมรถอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเข้ามาแป๊บนึงเขาอยู่ใกล้ๆแค่นี้นี่นี่แป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เฮ้ยเอาปิดด้วย
เดี๋ยวฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเขากำลังมาเขาอยู่ใกล้นิดเดียว
เดี๋ยวพี่พันมาติดเนี่ย มาติดเนี่ยเดี๋ยวพี่พันอันนั้น
โอเคโอเค โอเคอ่ะ ไหน อ่ะ
เอาพันเลยใช่ไหมเอาโอเค
เดี๋ยวพันไปเลยดีกว่าพี่
ต้องติดด้วยดิต้องติดด้วย
หลังเจ็บไหมเจ็บหลัง
แกะแกะเลยพี่แกะผมมาชิ้นหนึ่งแกะแปะ โอ้ยอย่าอย่าอย่ากดลงสินะ
มันมันช้ำใช่ไหม
มันมันถลอกมันเหมือนถลอก
เอาไฟฉายมาทำแผลหลังได้แล้ว
ไม่ฉาย
หลังเหรอ
แผลหลังถลอกหน่อยนึงเธอเอาไฟฉายมาส่อง
ได้ไหม
หาตุ่นหัวนี่แหละ
เจอไหม เจอไหม
มีแค่นี้มั้ง
โอเคเนาะโอเคเนาะ
หลังเป็นไรไหมหัว
โอเคแล้ว
เพราะว่า
เจ็บไหม
ไม่เจ็บนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนะ
ปวดหัวไหม
แต่มันบวมนะ
หัวปูดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหมือนหัวโนเลย
อ่าหัวปูดหัวปูด
เรา
ไม่น้ำเกลือล้างหน่อยไหม
ยังไงก็โดนหมออีกรอบพี่
โอเคไป
เอาเอาเอาบอร์ดขึ้นมาพาดบนนี้แล้วเดี๋ยวให้เขาขยับ
เดินได้ไหม
วิวใครเนี่ยวิวใคร
พี่รอรอแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยว
ใส่กระเป๋ายาวผมไว้ฝั่งซ้าย
พี่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า พี่มีประวัติการเดินทางไหม เคยเดินทางไปไหนไหม
ไม่ค่ะไม่
อ่ะพี่ค่อยๆเร็ว
เอาเอาบอร์ดขึ้นมาอีกฟังเอาบอร์ดขึ้นไป
เร็วเป็นผู้หญิง
ปัจจาห้าสิบหนึ่งสี่ สัจจาอยู่ซ่องงานไหมพี่
น่าจะอยู่นะ
สัจจาห้าสิบหนึ่งสี่
ห้าสิบหนึ่งสี่ประเดี๋ยว
สัจจาได้รับว่าแปด ผู้ได้รับบาดเจ็บยังเป็น
ยังไม่ได้รับอยู่เลย
ว่าสิบห้าบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายอายุยี่สิบห้าปี มีบาดแผลถลอกตามร่างกาย และศีรษะมีการปูดบวม ยังรู้สึกตัวดีประวัติการเดินทางเป็นคนในพื้นที่เปลี่ยน
จักรยานยนต์สี่สิบมิถุนายนถูกต้อง
ถูกต้อง
ตัวแปดเพื่อตีในจุดตรวจสี่สิบไม่ได้การลงตู้จะเป็นเหล่ากี่
ครับ
หญิงหนึ่งราย
โอเค
เอา
หอนดิมันมันถูกอ่ะเนี่ย
นี่ครับโทรศัพท์ผู้บาดเจ็บครับเมื่อกี้ส่งให้ใครรับไป
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็เดือดเลย
มีแมสใคร
แมสแมสไม่ใช่ไม่ใช่แมสผมแมสเออแมสกูดีกว่า
โอเค ไม่ใช่ใช่ปะ โอเคเดี๋ยวเบี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งเก็บของเยอะที่ไหนเลยเอาวัวมันทำเหี้ยสองตัววะ
กูจะไปรู้มึงไหมล่ะ
แล้วเอามาทำเหี้ยอะไรครับ
กูก็ไม่รู้ว่าในกระเป๋ายามีวอไง
แล้วเร็วพี่อยู่ไหนเนี่ย
ครับ ไปบ้านเด็กหญิงจะมาบ้านเด็กหญิง เห็นมันขี่รถออกมาปั้นปั้นปั้นก็เลยตามมา
ก็พี่เห็นเขายืนอยู่นี่ตอนแรก
เดี๋ยวพี่ใจเย็นใจร้อนเหรอ เดี๋ยวก็วูบหรอก
ศูนย์สอง
รถหมดยัง บน จัดไป
อย่างมึงต้องเอาอาบ
โอ้ยยิ่งกว่าอาบ โอ้ยแสบตา
เฮ้ยจะไว้อย่างนี้
เอามึงเขาไม่หลับตา
เนี่ยที่เขาถามหาถุงมือเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกรวบหมดแล้ว แล้วทำไมมารูปที่หลังเขา
พี่ไปบล็อกรถอยู่ พี่ไปบล็อกรถอยู่
ครับผมมาจากไหน
มาจากบ้านโคกครับ
นี่ก็บ้านโคก
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อผมมาจาก
ฮะ
มามามาจากจุดบ้านโคก
เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ ถิง
อะไรคู่ละร้อยคู่ร้อย
เดี๋ยวมึง
เธอไปไหนอ่ะ เนี่ยไปไหนมาโคกอะไรไปกินเหล้าเนี่ย จะได้ล้อแม็กอ่ะ
มาจากไหนเห็นเขาแจ้งเขาเขาแจ้งให้ไม่ใช่เหรอ
ใช่มากับจุดบ้านโคกครับ
อ๋อ
นั่งอยู่นั่น
เยี่ยมปิดเลย ของจริงปะเนี่ย
เขาอยู่ช่องกู้ชีพอยู่หรอมั้ง